ครับหลังจากที่ ได้เรียน การผันเสียงนะครับ การสะกดนะการสะกด ไปแล้วนะครับการสะกดคำนะครับมา สระอยู่หน้าอยู่บน ตัวสะกดอยู่ลุ่มเนี่ย สระอยู่ลุ่ม ตัวสะกดอยู่หลัง ตัว ก็ตาม ตอนที่แล้วนะครับฮะ ได้เรียนไปสะกดเบื้องต้นแล้วก็สะกดคำได้ถูกนะครับ โดย หลักสูตรทั่วไปนะครับเปิ้นจะมีการแจกไม้นะครับ การแจกไม้ก็ เอาสระแต่ละตัวแต่ละตัวมาแจกเป็นไม้ไม้ กะกากิกีอะไรอย่างนั้นนะครับไปเรื่อยนะครับมา เอาแต่ละตัวแต่ละตัวมาแจกนะครับมาทีนี้มัน ถ้าเรียนแบบนั้นมันก็คงนานนะครับมา แต่ผมเองนี่ใช้ระบบเฮียนรัดนะครับ คือผมมีแจกไม้แล้วครับบ่แจกแล้วครับ เฮาฮู้จักสระเฮาฮู้จัก อ่า อักขระนะครับเฮาเอามาผสมกันเลยนะเฮาเขาได้อย่างเฮาก็เฮาก็สะกดเอาเลยนะครับสะกดเอาเลยนะครับ แต่ก็ยังว่านะฮะท่านท่านท่านจะสะกดได้เนี่ยท่านท่านจะต้องมาฮู้ อ่าระบบการผันเสียงภาษาไทยภาษาล้านนาก่อนนะครับถ้ามาอันท่านจะ จะมั่วนะครับมันมัน มันจะเอาใส่เสียงมาถูกนะครับอ่าทีนี้เรามาเรามาดูก่อนนะครับ ในภาษาไทยนั้นนะครับ อ่าตัวกอไก่นะครับเอายกตัวอย่างตัวตัวกอไก่นะครับเปิ้นมีอยู่ตัวเดียวนะครับ แล้วเปิ้นมีวรรณยุกต์อยู่สี่ตัวนะครับ เปิ้นก็สะกดไปตามของเปิ้นนะครับ กานะครับ ใส่ไม้เอกไปกานะครับ กา ใส่ไม้โทไป ก้า อ่าก้านะครับเสียงโทนะครับก้า อ่าใส่ไม้ตีไป กานะครับอ่ากาอ่า ใส่ไม้จัตวาได้อ่า กาอ่าเปิ้นมีตัวนี้แหละครับ กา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 มีห้าเสียงนะครับอ่ามีห้าเสียงนะครับของเปิ้นนะครับ อ่าแต่ในของภาษาล้านนานั้นนะเปิ้น กกตัวกอเนี่ยเปิ้นมีสองตัวนะครับ มีสองตัวนะจำไว้ให้ดีนะครับมีตัว กะกับตัวกะนะครับมา ตัว ตัว กะนะครับตัวกะอักษรต่ำนะครับมา ตัวนี้นะตัวกะนะครับ อ่าแล้วก็ตัว กะนะครับอักษรสูงนะครับน่า เปิ้นจะสลับกันนะครับ เปิ้นมีไม้เอกกับไม้โทหรือไม้เยาะกับไม้ขอจ้างด้านนะครับ เปิ้นก็เปลี่ยนกันเยาะเปลี่ยนกันซัดเปลี่ยนกันเยาะเปลี่ยนกันซัดนะออกมาเป็นหกเสียงนะครับในนักกว่า ภาษาไทยนี่นะครับอ่าเฮาเฮาสะกดไปเลยนะครับอ่า กานะครับกาอ่ากาก็ คำนี้อ่าจะใช้ไม้กาน้อยหรือไม้กาวงอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่า อ่าไม้กาวง ก็ อ่า เอาเอาเอา อ่า มัน เอาน้อยหน่อยมันจะได้ อ่าเอาหน่อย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 มันจะจะได้หันหันถูกนะครับอ่าโอเคแล้วครับ อ่ากานะครับอ่าเสียงสามัญนะครับ กา อ่ากา ใจตัวกะนะครับ อ่ากาเสียงสามัญใจตัว ตัวตัวกะนะครับมาอักษร ตัวกะอักษรต่ำนะครับมาตัวกะอักษรสูงนะครับมา ต่อไปนะครับ ก้านะครับ อ่า ก้าอ่าใจ อ่าตัวกะนะครับมา อ่า ก้าอ่า ก้านะใจเสียงโทพิเศษนะครับใจตัวกะนะครับ กะนะครับ อืม บ่มี บ่มีไม้ตีเลยนะครับไม้จัตวาบ่มีนะครับอ่า อ่ากานะครับอ่าอันนี้กาอะไรไหมครับ ตัวกะนะครับโดน ไม้กาเข้าไปก็กานะครับมามันเป็นเสียงจัตวาอยู่แล้วกานะครับมาเห็นไหมครับ ตัวกะโดนไม้ขอจ้างไปเสียงตีนะครับกะ ตัวกะนะครับ โดนไม้ขอจ้างไป กา เสียงโทพิเศษนะครับ ตัว อ่า ตัวกะโดนไม้เอกไปหรือไม้เยาะเนี่ยก้านะครับมาก้าสินไหมก้าจ้างอ่า ตัวกะโดนไม้เอกไปกาอ่าเสียงเอกนะครับ จักกาจักกะเลออ่าเห็นไหมครับ ตัวกะโดนอืมบ่มี ไม้เยาะไม้ซัดนะไม้กานะครับมา ก็เป็นเสียงสามัญกาอ่าเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับให้นะครับ อ่าก็ ปริวรรตแบบที่สองนะครับปริวรรตแบบที่สองยืมเอา ตัวคอคนนะครับอ่า ตัวอ่า ตัวคอควายมาเป็น ตัวกะเนี่ยนะครับอ่าอันนี้อ่านว่ากานะครับกานะครับอ่า อ่ายืมตัวกอไก่มาเป็นตัวกะนะครับอืมอ่านว่ากานะครับอ่ายืมมาตัวคอตัวคอควายนะครับอ่า ใส่ไม้เอกไว้นะอ่านว่าก้านะครับอ่านเสียงว่าก้านะไม่ใช่ข้านะครับก้านะครับอ่าก้านะครับ อ่า ตัวกะโดนไม้ขอจ้างไปก้า นะครับมา ตัว อ่ากะโดนไม้ขอจ้างไป ก้านะครับมาก้าสินไหมฮะอ่าอันนี้ก้าก้าแข็งนะครับก้าแข็งก้าสู้อ่าเห็นไหม อันนี้เสียงจัตวานะครับตัวอ่า กาเห็นไหมฮะอ่านว่ากานะกานะครับกาดำกาขาวนะครับอ่า ทีนี้เรามาเขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามดูนะครับ แบบที่สามนี่คือเสียงกำอู้นะครับมา อันนี้คือภาษาเทียบนะครับภาษาเทียบแบบปริวรรตที่สองนี่เทียบมานะครับเทียบปรับเทียบภาษา อักษรไทยมาปรับเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนาแล้วก็เขียนประกอบคำขึ้นมานะครับอ่านแบบภาษา ภาษาล้านนานะครับอันที่สองนี่คือ ฟังเสียงข้างบนพุ่นนะครับฟังเสียงหลักการก็คือฟังเสียงทางภาษาล้านนาพุ่นอ่านไม่ได้เอาภาษาไทยสะกดไปนะอย่างนั้นนะครับ อ่า กานะครับอ่ากาอ่านว่ากามันมันต้องใจกอไก่หมดนะครับมาทั้งรูปเนี่ยนะครับกานะครับอ่า อ่าอันนี้กานะครับเห็นไหม กอไก่เป็น อ่า อักษรกลางใน ภาษาไทยนะครับอืม ผ่านในกูเสียงนะครับกานะครับ กาอ่าเสียงเอกนะครับมาได้อยู่ฮะ กาอ่าเห็นไหมฮะกา อ่าเห็นไหมมันไปไปเหมือนกับไอ้ไอ้นี่แล้วนะครับอ่าไปเหมือนโทพิเศษของไอ้ภาษาล้านนานะครับก้านะครับอ่า เสียงโทปกตินะครับอ่าเอามาดูตรงนี้เลยนะครับภาษาไทยเนี่ยเห็นไหมครับ กากาก้านะครับเปิ้นเปิ้นเปิ้นออกเสียงโทปกตินะครับก้านะครับก้านะครับอ่าเนี่ยก้านะครับ ดิ้นบอกเลยนะครับภาษาไทยรักว่าเปิ้นมีนะครับ กากาก้านะครับอ่าทีนี้ก้านะครับ ก้านี่ เขียนมาได้แล้วครับ เขียนมาได้เพราะอย่างเพราะ ในภาษาไทยเปิ้นบ่มีวรรณยุกต์โทพิเศษนะครับ อืม นี่เหรออ่า อันมันเหมือนกันเนี่ยเนี่ยอันนี้ มันก็เหมือนอันนี้แหละครับก้าเสียงโทพิเศษนะครับก้านะครับอ่าอันเพเหรออันเพก้านะครับเสียง เสียงโทพิเศษนะครับอ่าอันนี้เสียงโทปกตินะครับเห็นไหมครับมันเหมือนกันนะเหมือนกันสามอันเลยมันจะเอาอย่างไรเนี่ยเนี่ยเอออ้าว อันที่สองนี่เปิ้นอ่านแบบ อ่าหลักการภาษาล้านนานะครับอ่าตัวนี้ตัวกะนะครับมาเห็นไหมไม่ขอจ้างนะครับก้าได้บนผมนะอันนี้เหรอ อันลุ่มปริวรรตแบบที่สามนี่เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ อืม อันนี้อ่านว่าก้านะครับเสียงโทเนี่ยครับอันนี้เหรอ ก็ก้าเหมือนกันนะครับอืมจะไปก้ามาได้นะครับมันจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตรงนี้แล้วนะครับเพราะว่าวรรณยุกต์โทพิเศษมันมีฮื้อนะครับอ่าตามแบบของผมผมก็ ผมเอาจุดประดับไว้อีนะครับอ่าบังคับนะครับอืมบังคับฮื้อ อ่านนะครับถ้ามีจุดประดับไม้โทอ่ะในภาษาไทยนะฮื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะก้า อ่าเห็นไหมครับ อันนี้คือ เราจะต้อง อืมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวนี้นะตัวเดียวนะครับตัวอื่นเราไม่ต้องไปปรับปรุงเปิ้นนะครับ ผมไปหาคนอื่นเปิ้นใจอ่าตัวเอียงนะครับอ่าก็ได้นะครับใครจะใช้ตัวเอียงตัวนาหรือขีดเส้นใต้ก็สุดแล้วแต่นะครับ แต่ขอ เขียนไปเรียบร้อยขอคอมเมนต์ไว้ทั้งหลุ่มนะครับว่า กรรมที่มีจุดอย่างอี้นะครับอืมประกอบกับไม้โทอย่างอี้อ่าขอให้อ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับบังคับเลยนะครับบังคับ และจะสำเนียงได้จะเขียนได้กู้ตัวนะครับอ่า ต่อไปนะครับอืม กาอ่าได้ยินเสียงกาแล้วนะครับมันต้องเอากอไก่นะครับมากานะครับมา กาก็คือเสียงตีกับใจไม่ตีแหละครับกาเห็นไหมครับ อันสุดท้ายแล้วครับอ่านว่าอะไรครับอ่านว่ากา กาก็ใส่ไม้จัตวาครับกาเห็นไหมฮะ ในภาษาไทย ในภาษาล้านนา จะพันได้หกเสียงนะครับกากากา กา กากาเห็นไหมครับ ในภาษาไทยกากากา กากา เสียงโทพิเศษเปิ้นบ่มีนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็ เมื่อเฮาฮู้อย่างอี้แล้วนะครับอ่า ทีนี้มาจุดสำคัญแล้วครับเวลาเราจะเอาไปใช้อ่าในการผันเสียงในตัวอื่นๆนะครับ อ่าตัวอื่นๆนะเฮาเฮามาดูเลยนะครับ เสียงสามัญนะครับ เสียงโทปกตินะครับเสียงตรีนะครับอ่าเสียงสามัญนะครับ อ่าสามัญนะครับ โท ปกตินะครับอืม เสียงตรีนะครับ อ่าเสียงตีนะครับ อ่าฮื้อใจอักษร อักษรต่ำนะครับอ่าตัวกะนะครับ ฮื้อใจ อ่าอักษรต่ำนะครับ อืม ก็คือ อ่าตัว ตัวกะนะครับมาเห็นไหมครับ อย่างเช่นที่มันสับสนมากจริงๆนะครับก็คือ อ่า ตัวกะนะครับอ่าตัว อ่าตัวตะนะครับอ่าตัว ปะนะครับอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่สับสนจริงๆนะครับ ที่ชอบสับสนจริงๆนะครับอ่าตัวปะนะครับอืม กู้กู้นี่แหละครับอ่า ตัว ตัวจ้านะครับอ่าเนี่ยอันนี้กู้ที่มันสับสนจริงๆอ่ะตัวอื่นบอกบอกค่อยต่อใดนะครับ ทีนี้เสียง เสียงอ่า เสียงเอกนะครับอ่า อ่าเสียงเอกนะครับอ่าเอก เสียงเอกนะครับ เสียงเอกเสียง โทพิเศษนะครับอืมโท เสียงจัตวานะครับอ่าจัตวา อ่า คือใจนะครับใจ ใจอักษรสูงนะครับ อ่าคือตัวกะนะครับ อ่าคือตัวกะนะครับอ่ากู้กู้กับตัวตะนี่นะครับ คือตัวตะนะครับ กู้กับตัวปะนี่นะครับคือตัว อ่าตัวปะนะครับอ่าปะหรือปะป้อมก็ได้นะครับอ่า ตัวกู้กับตัวจ้านะครับก็ใช้ตัวจ้านะครับมา แบบนี้นะครับท่านไปจำหลักการให้ดีนะครับมาเพราะฉะนั้น นับเสียงนะครับนับเสียงอ่า นับเสียงนะโดยท่านทำตารางอันนี้ไว้ให้อยู่ใน อยู่ในข้างๆเลยนะครับใหม่ๆเนี่ยฮะ เสียงสามัญนะครับ เสียงโทปกติเสียงตีฮื้อใจอักษรต่ำนะครับ อ่าตัวกะตัวตะตัวจะตัวปะนะครับมา เสียงเอกเสียงโทพิเศษนะครับเสียงจัตวาฮื้อใจอักษรสูงนะครับ ตัวกะนะครับตัวตะอ่าตัวปะนะครับตัวตัวจะนะครับมาเห็นไหมครับ อ่าแล้วท่าน จะจะพันเสียงได้ถูกนะครับอ่าจะจะพันเสียงสะกดคำได้ถูกต้องนะครับมาอันมันจะสับสนนะครับ อ่าบทต่อไปเราก็จะ อ่าเราจะลองสะกดให้ดูนะครับ